สวัสดีค่ะแม่เพชร ชาแนลค่ะ ติดตามต่อเลยนะคะ สีแล้วละค่ะเหลือจากไหนค่ะแดดออกเลย ตะกี้หันห่มค่ะท่านผู้ชม สีแล้วละค่ะเหลือนิดนึงค่ะท่านผู้ชม
เวลาเท่าไรเลย
เวลากับสิบเอ่อเวลากับสิบโมงเนี่ยละเวลากันเลย
กินหวานแล้วสัน
กินหวาน
หวานเครื่องมืออีกก็เป็นเด้อ ปกตินี่เต็มมือนี่
นะคะ
นี่เครื่องมือนี่หวานเครื่องมือก็มีเด้อครับเด้อ
ใส่เวลาขนาดเนาะให้นี่เนาะ ให้ใหญ่อีหลีให้นี่เห็นมอตะกร้าลายปรุงด้วยนี่เนาะ
เออหมดอยู่ดอก
เป็นเข้าขนาดเลยบ่นี้
สามถุง
เออ
ลกกับบ่หมดดอก
พุ่นเด้ทางเทิงพุ่น
หวาน
เดี๋ยวจะเนาะอันปูดละเบิ่งมัดแต่ละมัดหันใหญ่อยู่ได้
มันสิเหลืออยู่ดอกมัดกา
แดดออกแล้วค่ะพระจันทร์ออกแล้วค่ะท่านผู้ชม
มีคนเด็กง่อยอยู่คัน
แดด แดดจ้าแล้วแดด
เหลืออยู่ วางแผนถือขึ้นนะ
บรรยากาศณท้องทุ่งอยู่
ดีแล้วล่ะเสียไว้อยู่คัน
บ้านโนนสะอาดอำเภอกุสุมานค่ะท่านผู้ชม
มันบ่ได้หิ้วยาก เออ คันบ่พอก็เอามาอีกเติมอีกสองสามมาเท่านั้น
เออ แล้วเลยแล้วบัดนี้บ่ได้ไม้เลยเนาะโซนทางนี้บัดนี้เนาะจบข้าวเลยแล้วเนาะ
มาอยู่ยังยังสามเหลี่ยมเพิ่นว่า
ทางไหน อ๋อ
มาอยู่ดอก
ให้ทางเทียงกับเจ้าอีเวอีเจเล็กเพิ่นบ่ โอ้
ยังอยู่แต่สิมาบ่ได้มากับบ่จักคือกันระยันเจ้าของก็สิเฮ็ดเจ้าของคือกัน
เนาะเฮ้ย
กาก็ฮอดขวบแล้ว
บรรยากาศบ้านเฮาค่ะม่วนม่วนค่ะท่านผู้ชมดำนาแดดกระยาคนลายค่ะ ม่วนโบจนโบเมื่อย ได้อาหารเมื่อกินเที่ยงพร้อมเนอะเฮ้ยเนาะเก็บมาหอยเนาะ ติดตามต่อเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ค่ะ พบเจอกันรักกันที่
เออ
ที่อีหยังเขาเอิ้นอีหยังฮะ
จักคือหยัง
พบรักกันตรงที่ดำนาเนาะผู้บ่าวไทยบ้านกับผู้สาวไทยบ้าน
ไอ้นา
ไฮนาพบรักกันที่ไฮนาค่ะ อยู่ว่างๆแต่ก่อนก็ไม่ได้พบรักเลยค่ะ
บ่พบ
มาพบช่วงดำนาเลยค่ะช่วงเฮ็ดเวียก
คานอนเป เปมันบังตาไว้ครับเอ้ย
<laughs> ช่วงเนาะเอค่านอนเปค่าจุดตุ่มโทรศัพท์เนาะ
เออคาเล่นโทรศัพท์อยู่ เลยบ่พบ
ค่านอนเปมาสั่
อืม
เออ
อืม
เออ เบิ่งขาอาหารนี่กาเมื่อ
พยานรักกับมาคอยนี่แหละพยานรักก็ได้
เออ เบิ่งพยานรักเพิ่นเก็บอาหารเมื่อกินดี
เออ
เที่ยงพร้อมกับมาหอยเชอรี่เบิ่งนี่มีแต่หน่วยใหญ่กับท่านผู้ชมแล้วก็ต้มแล้วก็พากันแกะแล้วผู้บ่าวผู้สาวดิป้า
อืม พากันแกะแล้วเนาะ
คักขนาดค่ะท่านผู้ชม
กำลัง
เดี๋ยว
กำลังส่วนกันอยู่ตามมุงเรามาหา
แน่ ไผจักมาหงไผเป็นคนตำดิเอา
โอ้เปลี่ยนกันตำแล้วเนาะ
แม่เพียวสิไปจอบเบิ่งสักวันหนึ่ง
ตามมุงเนี่ย
บางเทื่อมาเพชรมันยากก็พร้อมกันตำเลย
โอ้ สากสองสากสองสากบ่
สากเดียวฮะแหละ
เปลี่ยนกันตำเนาะ
มันสากง่ายๆเอาครับเอ้ย สาก ทำสามบาทเลขเลย อ่า สากเดียวฮะแหละพร้อมกันตำสากง่ายๆเอาคกง่ายๆเอา เออ ตำสามบาทให้มันแหลกเลย
นี่นะคะท่านผู้ชม
ว้าบ่หอยใหญ่ใหม่มีเป็นหน่วยใหญ่ๆเนาะ
เออ พยานรักของสุเจ้าระเบอร์นี้
เออ
เมื่อไดกาต้มจะกะพากันแกะก้อยเอกสุเจ้าสองคน
เออ ไป
ทักปานยัง
ไปแบ่งก่อนสัตว์ตอนนี้
<laughs>
แบ่งก่อนตอนนี้
เออ
เออ เออ เอาได้แล้วนี่แต่ค่อยเมื่อป้าได้แบบนี้ได้
เอ้ยจบเลยได้
เออ
อืม
จบเรื่องหนึ่งเลยได้
หนังละครเรื่องนี้มันจะจบเลยได้ เออ พยานรักกลางทุ่งนาเนี่ย
เออ ใส่เพลงอย่างเด้ ให้สุเจ้าเด้นี่
หาเบิ้งเลยเพลงยัง
จังเหมาะเนาะ
เก่งยังก็ได้ยาวอีแหละ
สาวนาเอ สาวเลบ้านนาหันบ่มักเนาะ
มักเตาเลย
บ่บ่มัก เพิ่นบ่ได้เล่ก็ได้เพิ่นเลยบ่มัก
เบิ่งเด้อปุ่มใส่ปุ่มใส่นะคะ เบิ่งนี่เคินอย่างนักเลยค่ะ
ย่านมาห้อยครับเอ้ย ย่านมาห้อยครับ
บอยตอนจบมันอะไรนะ
เออ
ปุ่มใส่ปุ่มใส่ค่ะนี่
ต้องใส่หลายๆ
ใส่รถ ตะกร้าเพิ่นเรือลายครับเอ้ย
อืม
เจ้าของเพิ่นให้ใส่หลายๆ
ขาดแน่
อืม
อากาศแกสิเที่ยงแล้ว
<laughs>
ที่สมองเริ่มไหลแล้ว
ขี้มูกคนไหล <laughs> ผู้บ่าวไทยบ้าน <laughs> มี
โควิดเฮ็ดเพิ่นเหรอ
มันดำหน้าแดดฮ้อนนะมันอยากย่อยเด้เนาะโหยเนาะบ่ได้เป็นหวัดก็ย่อยเด้
ธรรมดาครับมันก็คือกันกับขี้ซี่ขี้กุงนั่นแหละ
ย่อยเนาะ
มันจะย่อยกันแดด
ล้อมละลาย
คือกันกับน้ำย่างนั่นแหละ
ที่สมองไหล
<laughs> นี่นะคะ
อ่า ครับ เดี๋ยวนี่รอทำนี่
เราทำได้เนาะ ทำไทยบ้านนี่เหรอวะ
ยังนำ ล่างเพิ่นก่อนค่ะท่านผู้ชม
ช่วยเหรอ
ไปเลิกเขาทายทำยาก
แดดฮ้อนค่ะสีแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม เหลือนิดนึงค่ะ
ถ่ายดากลูก ถ่ายดากขนาด ถ่ายจังไหนถ่ายหน้าเขากลุ่มทำไปให้
ยังวักดากไปว่าไป
อัน
ดากใหญ่เนาะ
จะภาพเอิ้นเลยเด้อจะภาพเอิ้นเลยเด้อ
เห็นหน้าเนาะ
อ๋อ
แดดแห้งค่ะท่านผู้ชม สีแล้วแล้วค่ะนี่เหลือจากน้อยค่ะท่านผู้ชม เออเจ้าภาพเขาเอิ้นเลยเด้อ เออเจ้าภาพเขาเอิ้นเลยเด้อ เขาบ่จ่ายค่าแรงเด้อ
ได้ก็ย่ามืดแล้ว
เหลือแล้วป่ะ
เหลือแล้ว เป็นเมื่อวานนี้
ส่งคืนยังไม่มีส่งคืนเลย
มาส่งแห้งได้นี่ได้ มาส่งแรงนะเงินตังค์หมดแล้วจ้า
กินหวานค่ะมื้อนี้สีแล้วแล้วค่ะท่านผู้ชม เหลือนิดเดียว เออมวน เออแดดกับยาคนหลายอาศัยคนหลาย น้ำกินอารมณ์เป็นทางเลยค่ะท่านผู้ชม ผู้บ่าวไทยบ้านไปซอยทางพุ่นแล้วค่ะ เจ้าภาพเพิ่นเอิญ อ้าวเจ้าเจ้ากลุ่มเมียจะได้ บ่ยันว่าฟ้าห้อง <laughs> ยันว่าฟ้าห้อง โอ้ยแดดจ้าค่ะเร่งค่ะเร่งมือเพราะว่าอี
แน่เนาะ
สีแล้วแล้วค่ะ
เย็นเด้
เออโคกวุ่นหะเนาะ เฮ็ดดินบ่ออกบ่เนาะอบอ้าวแบบนี้เนาะ แม่นบ่ ดินอีกอแดงบ่ เออเออเออ นี่นะคะ พี่เปนะคะนี่เพิ่นไปขายของอยู่ตลาดวันจันทร์อยู่ท่าอุเทนทุกจันทร์อยู่บ่อยแป
อืม
ไปทุกจันทร์คอยไปจันทร์ตะกี้คอยบ่พอเจ้า
แต่เมื่อกี้ไม่มีของไป
อืม
ช่วงนี้ไม่มีของเลยผู้ใดไป
เจ้าอยู่จุดของเจ้าอย่าบอกว่าย้ายไปเรื่อยๆอยู่หิมโค้งฮะหรอวะ
ตัวเอง อยู่ริมโขง
ใกล้ๆกับศาลาที่เพิ่งอีตรวจด่านอยู่บ่ดด่านตรวจอยู่บ่
เออ ติดห่างกันประมาณสิบเมตรน่ะ
เออเออ
เห็นบ่แยกกลางน่ะ
เห็น
ยับจากแยกกลางมาสองซอย
มีแต่คนโซได้ขายของหันใด
เห็นบ่อยู่ข้างประตูวัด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 กลาง
เห็นเห็น
อยู่วัดกลาง
อืม
ซอยประตูวัดกลาง
อืมอืม
ป้า ป้าผู้นึงนั่ง
เออ ทางพ้นกันแล้วเลยนะเขาก็มาซ้ำอยู่นี่ละ
เรื่องให้เรียน
ชาวนา ชาวนาทางบ้านเรานะคะอี หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินค่ะท่านผู้ชม เพื่อสิอันนั้นได้เข้ามากินในทกยากค่ะท่านผู้ชม ทนขนาด
เขาบอกให้เอา เพื่อไทยดันไปเอาพยาปัด สามพันเลยจังได้บาท เอาเข้าบ่ได้ว่า ไอ้ตัวบุกาเขา เอาถึงเงินสามร้อยเลยเร็ว บนนโยบายเขา พวกเขาให้พัก โอ้ยประยุทธ์ให้ประยุทธ์ให้ ประยุทธ์ไปน่ะผู้ให้ให้เพิ่น
จ้างเอาเองเลย
ได้ทั้งเขาอยู่บ่เขาบ่ให้เฮ็ดได้บัด
โอ้ยไม่นั่นเมาเมา
ยันวะ
เย็บเปิดน้ำถึงหมดแล้วนี่ฮะ
เออเอาไว้เบิ่งอีกจักนะ
เนี่ย
ได้จียังมัน
เราจะได้จักมือพิษโคว่าอีโคเดอะทำไมเจ้า
ตัวมันอย่างเงี้ยก็เยอะ เกินแหละที่ไหนที่นี่ก็
ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพชร ชาแนลด้วยค่ะผิดถูกไงว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะสิจบแล้วค่ะ ให้นี่ดำสิเดียวละค่ะท่านผู้ชม